สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องนาถเมืองนนท์ค่ะ วันนี้น่าจะพาเพื่อนๆมาไหว้พระกันที่วัดชัยสิทธาวาสค่ะ เป็นวัดดังประทุมธานีนะคะ ก็ไหว้พระใกล้กรุงเทพค่ะ สักการะเสด็จเจ้าปู่ท้าวพญายมราชกันค่ะ ที่จังหวัดประทุมธานีเป็นแหล่งรวมวัดดังค่ะ ที่มีความศักดิ์สิทธิ์อยู่หลายแห่ง หนึ่งในนั้นก็คือวัดชัยสิทธาวาสค่ะ ที่เที่ยวปทุมธานีที่มีชื่อเสียงโด่งดังในเรื่องของการมากราบไหว้เสด็จเจ้าปู่ท้าวพญายมราช และท้าวเวสสุวรรณค่ะ เชื่อกันว่าหากใครได้มากราบไหว้ แล้วจะพบกับโชคลาภความเจริญรุ่งเรือง และแคล้วคลาดจากอุปสรรคอันตรายทั้งปวง เหมาะกับการไปไหว้พระใกล้กรุงเทพในวันหยุดเป็นอย่างมากเลยค่ะ ประวัติวัดชัยสิทธาวาสนะคะ ตั้งอยู่ในเขตตำบลกระแชง อำเภอสามโคก จังหวัดประทุมธานีค่ะ เดิมมีชื่อว่าวัดป่า เป็นวัดเก่าแก่ที่สร้างขึ้นในสมัยกรุงศรีอยุธยาตอนปลาย เมื่อปีพ.ศ. 2300 ได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมาเมื่อวันที่ 9 เมษายน พ.ศ. 2400 ค่ะ ก่อนจะเปลี่ยนชื่อเป็นวัดชัยสิทธาวาส นับตั้งแต่ปีพ.ศ. 2486 เป็นต้นมา มีชื่อเสียงในเรื่องของการมากราบไหว้เสด็จเจ้าปู่ท้าวพญายมราช ที่อัญเชิญมาประดิษฐานที่ศาลเสด็จเจ้าปู่พญายมราช นอกจากนี้ยังเป็นที่ประดิษฐานท้าวเวสสุวรรณ รวมถึงหลวงพ่อโชคดีที่ประดิษฐานในอุโบสถมหาอุดด้วยค่ะ เมื่อมาถึงวัดชัยสิทธาวาส ผู้คนส่วนใหญ่จะนิยมมาไหว้เสด็จเจ้าปู่ท้าวพญายมราช และท้าวเวสสุวรรณที่ประดิษฐานอยู่ในศาลเสด็จเจ้าปู่พญายมราช เชื่อกันว่ามีความศักดิ์สิทธิ์เป็นอย่างมาก ส่วนใหญ่แล้วจะขอพรในเรื่องของโชคลาภเงินทองการงานและสุขภาพ เพื่อให้แคล้วคลาดจากอุปสรรคอันตรายทั้งปวง นอกจากจะไหว้องค์ท่านเพื่อความเป็นสิริมงคลแล้ว ที่นี่ยังมีเสด็จเจ้าปู่ท้าวพญายมราช และท้าวเวสสุวรรณให้เช่ากลับไปเคารพบูชาเพื่อความเป็นสิริมงคลด้วยค่ะ จุดแรกนะคะเราก็จะมาไหว้พระกันที่โบสถ์มหาอุดค่ะ ที่นี่นะคะด้านหน้าโบสถ์ก็จะมีพระพุทธรูปทันใจศรีชัยสิทธิ์ค่ะ ก็มากราบขอพรกันก่อนได้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะเข้าไปกราบหลวงพ่อโชคดีในโบสถ์กันค่ะ โบสถ์นี้ก็เป็นโบสถ์มหาอุดนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปในโบสถ์มหาอุดกันค่ะ ไปกราบขอพรหลวงพ่อโชคดีกันค่ะ เราจะสักการะองค์หลวงพ่อโชคดีด้วยเรือดอกบัวกันนะคะ
เดี๋ยวเราจะกราบ
ทางวัดเขาก็จะจัดเตรียมไว้ให้
องค์หลวงพ่อโชคดีกันนะคะ
เราก็นำเงินนะคะ หรือปัจจัยไปหยอดตู้ค่ะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
แล้วก็เขียนชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดนะคะใส่ลงไปในเรือ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
แล้วก็นำมา ถวายนะคะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ด้านหน้า ขององค์หลวงพ่อโชคดีก็จะมีคำนะคะอธิษฐานขอพร
อิมะ พุทโธนะโม
อยู่ด้านหน้าให้เราได้สวดกันนะคะ
ธรรมะ สัตนะตยานุภาเวนะ สัทธาสุขีภวันตุเม อิทธิอิทธิฤทธิฤทธิ สิทธิสิทธิ ชัยยะชัยยะ ลาภะอุตตระเรนะ พุทธนิมิตัง อิติธัมมะนิมิตัง อิติสังฆังนิมิตัง อิติ ด้วยอำนาจแห่งผลบุญที่ข้าพเจ้าได้เคยสร้างไว้ และบำเพ็ญมาตั้งแต่ร้อยชาติพันชาติหมื่นชาติ แสนชาติ ระลึกได้ก็ดี ระลึกมิได้ก็ดี จวบจนบัดนี้ ข้าพเจ้าขออำนาจแห่งคุณพระศรีรัตนตรัย โปรดจงช่วยประคับประคองชีวิตของข้าพเจ้า ให้สิ่งที่ไม่ดีต่างๆ ความทุกข์ ความยากจน ความขัดสน และสิ่งอัปมงคลทั้งปวง จงมาลายสลายหายไป ณ บัดนี้โดยฉับพลันเทอญ ขอให้ มีสิ่งที่เป็นสิริมงคลอันประเสริฐ จงมาปรากฏแก่ข้าพเจ้าและครอบครัว ให้พ้นจากความทุกข์ ปลอดภัยจากภัยทั้งปวง ชนะต่ออุปสรรคและมารทั้งหลาย มีความคล่องตัวทุกอย่าง ธุรกิจการงานเจริญรุ่งเรืองร่ำรวย เงินทอง มีโชคมีลาภ สุขภาพร่างกายแข็งแรง นับแต่บัดนี้เป็นต้นไปด้วยเถิด สาธุ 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 นะคะ เราก็นำเรือนี้นะคะ ไปวางไว้ตรงหน้า ขององค์หลวงพ่อโชคดีค่ะ
องค์ของหลวงพ่อโชคดีนะคะ ก็จะอยู่ด้านบนสุดเลยนะคะ ตรงกลางเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นดอกบัวนะคะที่ มีคนนำมาถวายหลวงพ่อค่ะ เสร็จแล้วนะคะเราก็จะลงมาด้านล่างนะคะ แล้วเราก็จะไปลอดใต้โบสถ์กันนะคะ นี่ก็คือพาน ประจำวันเกิดของแต่ละวันนะคะ แล้วก็มีให้ถวายสังฆทานกันด้วย ก่อนอื่นเราก็ไป ทำพิธีลอดใต้โบสถ์กันนะคะ เราก็จะเดินวนกัน3รอบค่ะ เสร็จแล้วเราก็มากราบ พระพุทธสิหิงค์กันนะคะ หลังจากนั้นก็สามารถที่จะมาถวายสังฆทานกันได้เลยนะคะ
โ
หลังจากที่เราได้ถวายสังฆทานเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามากราบเสด็จเจ้าปู่พญายมราชกันค่ะ อันนี้เป็น องค์เจ้าปู่นะคะพญายมราชที่อยู่ด้านนอกนะคะ ก็จะมีองค์ด้านนอกหนึ่งองค์นะคะ แล้วก็จะมีอยู่ในตำหนักอีกหนึ่งองค์ค่ะ แต่ว่าเราจะจุดธูปไหว้ถวายพาน จุดนี้ก่อนนะคะ และเดี๋ยวเราค่อยเข้าไปกราบองค์ปู่ด้านในนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น ศาลนะคะของ พระสยามเทวาธิราช แล้วก็มี แม่นางตะเคียนนะคะ นี่ก็เป็นองค์ พระแม่ธรณีค่ะ ก็ในวัดนะคะก็ค่อนข้างที่จะ สงบดีนะคะ แล้วก็ริมวัดก็จะเป็นแม่น้ำเจ้าพระยานะคะ สามารถไปชมวิวได้ แต่ว่าช่วงนี้น้ำก็จะเยอะนิดนึงนะคะ น่าก็เลยไม่ได้ไปถ่ายให้ชมกันค่ะ ด้านหลังองค์พระองค์ใหญ่ๆนะคะ จะเป็นแม่น้ำเจ้าพระยา นู่นนะคะ เห็นแม่น้ำเจ้าพระยาอยู่ไกลๆ น้ำค่อนข้างเยอะนะคะ ก็จะมี ให้อาหารปลาด้วยนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปกราบองค์ปู่ด้านในกันนะคะ นี่ อันนี้เป็นด้านนอกนะคะ ก็จะมีองค์ท้าวเวสสุวรรณนะคะ มีองค์ซ้ายแล้วก็องค์ขวา ด้านหน้าของเราก็จะเป็นตำหนักองค์ ปู่พญายมราชนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไป กราบองค์ท่านด้านใน ตำหนักค่อนข้างจะสวยมากๆเลยนะคะ ทางขึ้นนะคะก็จะ มีรูปปั้นหีบสมบัตินะคะ นี่เราจะเข้าไปด้านในกันแล้วค่ะ ด้านในค่อนข้างที่จะสวยมากๆเลยนะคะ เป็นตำหนักของเสด็จเจ้าปู่พญายมราชค่ะ ก็จะมีพานนะคะ มีพานเงินพานทอง ให้เราทำบุญนะคะ แล้วก็เอาพานไปถวายปู่กันนะคะ เมื่อมาถึงในตำหนักองค์ปู่นะคะ ก็จะมาไหว้ขอพรนะคะ ที่ ศาลเสด็จเจ้าปู่พญายมราชเชื่อกันว่ามีความศักดิ์สิทธิ์เป็นอย่างมาก ส่วนใหญ่แล้วก็จะขอพรในเรื่องของโชคลาภเงินทอง การงานและสุขภาพค่ะ เพื่อให้แคล้วคลาดจากอุปสรรคอันตรายทั้งปวง นอกจากจะไหว้องค์ท่านเพื่อความเป็นสิริมงคลแล้วเนี่ย เราก็ยังสามารถที่จะไป เช่าบูชานะ องค์ท้าวพญายมราช หรือท้าวเวสสุวรรณได้นะคะ ทางวัดก็จะมี วัตถุมงคลให้เราได้เช่ากลับไปด้วยค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะวันนี้นะคะนาก็ได้พาทุกท่านนะคะมาไหว้ เสด็จเจ้าปู่พญายมราชนะคะ ไปขอพรองค์หลวงพ่อโชคดีนะคะ พระพุทธสิหิงค์กันนะคะ เพื่อความเป็นสิริมงคลให้กับตัวเองนะคะ วันนี้ก็ร่วมอนุโมทนาบุญไปพร้อมๆกับนาถค่ะ เจอกันใหม่นะคะ คลิปหน้าค่ะ วันนี้นาถต้องขอตัวลาทุกท่านไปก่อนนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ